สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ วันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณกิติศักดิ์ครับ วันนี้เดินทางมารับรถกับเราแล้วนะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า M Auto ตัวท็อปสุดของ หนึ่งจุดเก้า เราเลยครับหนึ่งล้านสามหมื่นครับ วันนี้พี่เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ สอบถามนิดนึง รถคันละล้านเนี่ย สามารถออกรถได้ง่ายออกรถได้จริงไหมครับ
จริงครับ ง่ายครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ครับ
ก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ก็สามารถดาวน์ตามโปรผมได้ด้วยนะครับ ก็แค่ สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถออกรถได้ง่าย ออกรถได้จริง แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับ นี่เลยครับ คุณพ่อ เชียร์ผมนิดนึงครับ นี่ เอฟ ซีผมเลย
อ๋อใครสนใจก็ติดต่อคุณวัดได้ครับ ISUZU ตัวจริงตัวจริง
ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆครับ นี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผมเลยนะครับ ติดตามแล้วก็มาดูรถกับผมถึงที่ ISUZU ซอแสงมงคลวิทยาครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อรถกับเราด้วยเงื่อนไขง่ายๆ เงื่อนไขสุดพิเศษเลย ไม่ต้องค้ำดาวน้อยด้วยนะครับ โอเค ขอให้ร่ำรวยเฮงๆครับ เดินทางปลอดภัยครับ คิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox มาตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ จัดให้ครับ บ๊ายบาย โอเค <laughs>